สวัสดี ฉันชื่อ SUPERMAN ฉันเป็นซูเปอร์ฮีโร่ฝั่ง DC เนี่ย แล้วฉันก็แข็งแกร่งสุดๆ แข็งแกร่งกว่าพวกอเวนเจอร์ทั้งหมดซะอีกถ้ารวมกันนะแล้ววันนี้ฉันจะมาทำการช่วยโลกใบนี้ไว้เหมือนที่ช่องพัดสุพูดนั่นแหละ ช่วยโลกใบนี้ไว้ โอเคเอาละเปิดมาอันดับแรกเนี่ย เราก็ต้องหาว่าใครเดือดร้อนเรื่องอะไร หรือเกิด เรื่องอะไรขึ้น เราก็ต้องช่วยพวกเขา
เอ้ยว่าไง SUPERMAN
อุ้ยว่าไง เอาละวันนี้เราจะมาทำการช่วยโลกใบนี้ไว้ โดยการหยุดไฟแดงเพราะว่าทุกทีแม่งไฟแดงหมดเลย โอเค เราจะหยุดไฟแดงได้ยังไงเหรอ อย่างนี้เลย นี่ ยกขึ้นมา แล้วก็ โยนที่ไฟแดง มันก็จะไม่มีไฟแดงแล้ว ผมแก้ปัญหาดีจริง ๆ เลย ยืมรถหน่อยเจ๊ปึ๊บแป๊บหนึ่งนะ นี่แน่เฮ้อแค่นี้ก็หมดปัญหาเรื่องการติดรถไฟแดงจราจรแล้ว โอ้ขอโทษที ผมเป็นคนเหล็กนะ ไม่ว่าใครจะ ขับรถเข้ามาชนผม ยังไงผมก็ไม่เป็นไร คอยดูนี่นะ อย่างเช่นรถ10 ล้อคันนี้ใช่ไหม ดูนะ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู มันกำลังจะชนผมแล้ว นี่ เป็นไง ตัวผมแข็งแกร่งยิ่งกว่าเหล็กไหลซะอีก แปลกใจใช่ไหมล่ะมันชนเหล็กเลยแล้วถ้าใครถามถึงเรื่องความสามารถของผมนั่นเหรอ ทุกคนก็น่าจะรู้ดี เอาละเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู ผมจะกระโดดลงไป ฟึบ ดูนี่นะ มันจะไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะว่าผมคือมนุษย์เหล็กไหลดีๆนี่เอง ดู นี่ ตกมาไม่เป็นไร ขนาดเจ๊อ้วนคนนั้นยังงง และความสามารถของผมอีกอย่างหนึ่งนะ ที่ผมชอบทำบ่อยๆ คือการหยุดเวลา ผมไม่ได้หยุดเวลาหรอก ผมแค่วิ่งเร็วกว่าทุกคน เพราะเวลาผมแอบไปดูผู้หญิงอาบน้ำผมก็ใช้วิธีนี้แหละ ดูนี่ ปึ๊บ ดูสิ เธอช่างช้าเหลือเกิน ดูพวกเธอสิ เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมกำลังมองหน้าอกเธออยู่ ช่างดีจริง ๆ เลย เฮ้ย เธอเหลือบตามามองผม เห็นผมได้ไงวะเนี่ย เออไปละ เห็นแล้วใช่ไหมล่ะว่าความสามารถผมมันสุดยอด ผมไม่ได้มีแค่นี้ ดูดิ ฟึบ ผมจะบินให้ดู แบบวันพันแมนนี่ สุดยอด โอ้โห พุ่งแบบไร้มิติ พุ่งแบบไร้มิติ เฮ้อ เอาไว้เลย เอาไว้หมุนโอ้โหอ่ะฮะเอาบางครั้งผมก็ใช้ไม่คล่องอะโทษที ชีวิตผมมันอินดี้ตั้งแต่เด็ก นี่ ผมจะไปอุบล หรือว่าไปกรุงเทพ หรือว่าไปอุดร หรือว่าไปขอนแก่นได้อย่างรวดเร็ว โดยการวิธีนี้ผมบินเร็วมากกว่าเครื่องบินเจ็ตล้านเท่า ดูสิ ดูสิ เครื่องบินเจ็ตยังทำแบบผมไม่ได้นะสิ ฮ่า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 เพราะว่าผมมันสุดยอด ดูผม นี่ เดี๋ยวผมทำอะไรดู นี่หยุดเวลา แล้วก็เดินไปตัดหน้ารถ ขอค่าประกัน ดูนี่นะ นี่รถเขาบุบ รถผมไม่ได้บุบ เป็นไงล่ะ เอ้าแล้วผมก็ลืมบอกว่าผมมีพละกำลังที่เยอะมาก ดูนะ ดูรถคันนั้นให้ดี รถบัสคันนี้ ผมจะยกให้ดู อึ๊บ นี่ เห็นไหมผมยกได้อย่างง่ายดาย แล้วก็โยนทิ้งได้อย่างง่ายดาย เห็นปะล่ะ แล้วผมก็ตามมันทันด้วย ไม่ต้องห่วง ผมจะไปช่วยทุกคนเอง เฮ้ยเดี๋ยวไม่ย่อ ช่วยทุกคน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 ทุกคนตายแล้วทุกคนตายแล้ว โอ้ตายแล้วนี่โอ้ โยนขึ้นไปด้านบนย่าช่วยทุกคนแล้ว ช่วยทุกคนย่ามาแล้วแป๊บนึงครับทุกคนย่า อยู่ไหนกัน เฮ้ยโอเคช่วยทุกคน ฮึบ ฮึบอยู่นั่นทุกคนจมน้ำอยู่ทุกคนจมน้ำอุ้ยเหี้ยจับปลาอะไรมาได้ปะเนี่ยโยนที่ก่อนไว้กูจะไปช่วยคน ช่วยคนเร็วอึ๊บมาผมจะช่วยทุกคนเองเย้ย่า ตอนนี้โอเค ไปดูไปนู่นแล้วเย้ อ๋อช่วยทุกคนเร็วทุกคนจมน้ำทุกคนจมน้ำ โยนไปเอาละผมช่วยทุกคนได้แล้วทุกคนไม่ต้องกลัว ทุกคนอยู่ในปลายท่ายความปลอดภัยของผมไม่ต้องกลัวผมคือ SUPERMAN เอาเลยผมจะไปวางคุณไว้ ท่าสัญญาณอากาศของทหารละกันไม่ต้องห่วงนี่เขาอาจจะไม่ชอบใจที่ผมทำอย่างนี้โอเคพวกคุณปลอดภัยแล้วคุณอะลงไปคุยกับเขาเจ้าหน้าที่บอกว่าเกิดอะไรขึ้น
กูจะบอกว่ามึงทำ
คุณแน่ใจเหรอที่พูดอย่างนั้นดูนายทหารเขามารับคุณแล้ว เอาละแต่ถ้าวันไหนถ้าผมเหงาๆเนี่ยผมก็อยากไปมีเรื่องกับพวกทหารนะเพราะว่าทหารเป็นพวกเดียวที่มันมีอาวุธโต้ตอบที่ทำให้ผมเจ็บมันมดกัดได้ดูนี่ ผมจะไปสู้กับพวกมันละดูดิพวกมันขับรถเล่นเหมือนไม่มีผมไม่มีตัวตน มันลงมาแล้วผมจะหยุดเวลาสักแป๊บหนึ่งแล้วผมก็จะวิ่งไป แล้วจากนั้นผมจะให้ทุกคนดูหมัดของผมที่มีอยู่ต่อมันดู นี่แน่นี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่า ต่อยทีไส้แตกไปหยิบนกตัวนี้ก่อนฟึบมาแล้วหยิบนกตัวนั้นมาได้แล้ว แล้วเราก็เอาไปโยนใส่หน้ามันเลยนี่ดูนี่ นี่แน่เจ็บไหมแหละ
มันโยนนกใส่กู
นี่เลยจับนกน้องมันมาแล้วจากนั้นก็ โยนไปซะ นี่คือความแรงของการโยนดูดิสมองเละอยู่ตรงนี้แล้วอีกอย่างไอ้พวกทหารพวกนี้มันไม่กล้ายิงผมหรอกเพราะว่ามันกลัวผมตีคอยดูนี่หมัดวันพันแมนนี่แน่โอ้โหต่อยทีปิวอะไรของพวกแกนี่แน่ ดูนี่ อย่า เฮ้ออะไรวิ่งมามือเปล่างั้นเหรอเอาไปกินนี่แน่เฮ้อจะทำอะไรของพวกฉันเฮ้อแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไอ้พวกมนุษย์หน้าโง่นี่ฉันมาจากดาวอื่นฉันไม่ใช่มนุษย์ด้วย ฉันมันสุดยอดเฮ้อไอ้นั่นถึงกับงงเลยเหรอถึงกับอึ้งเหรอมีคนตายเฮ้อแกต้องการอะไรทำหน้าตาเสลออย่างนี้นี่แน่อยากไปอวกาศหรือไงนี่แน่พาไปอวกาศแม่งเลย <laughs> เอาละแล้วผมมีพลังจากข้างในตัวผมนั่นก็คือตาเลเซอร์ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้แล้วถ้าดูจากในหนังแต่ดูนี่ในเกม นี่แน่เป็นไงล่ะนี่แน่โอ้โหแรงสัตว์นี่คือตาเลเซอร์ที่สามารถทำลายรถได้นี่รถบุบเป็นแถวๆกันเลยทีเดียวนี่นี่นี่ประตูไม่เป็นไรแต่เครื่องยนต์เสือกพังงงไหมล่ะดูนี่สิมันยืนเฉยนี่แน่ฮ่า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 แล้วผมก็สามารถเพิ่มพลังในการปล่อยตาเลเซอร์ของผมได้ดูนะไอ้ตะกี้แค่ขั้นแรกนี่คือขั้น2โอ้โห
ไอ้
ขั้น2ระเบิดทุกอย่าง นี่แน่เข้ามาสิ นี่คือตาเลเซอร์ของผมนี่ แล้วนี่คือเลเซอร์ระดับแบบที่3ซึ่งมันก็จะเบาๆหน่อยผมจะเอามันเอาไปจิ้มเล่นจิ้ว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 เอาไว้เดินเล่นมันจะได้ดูเท่ๆแค่นั้นเราก็เสร็จแล้วแล้วเราก็หนี นี่บินหนีแบบพระเอกน่ะ น่ะ น่ะ น่ะช่วยโลกใบนี้ไว้ เอาละคุณเห็นนั่นไหมบอลลูนใช่ไหมเดี๋ยวผมจะจัดการมันให้ดู ด้วยการยิงเลเซอร์นี่หลอมละลายอุ้ยไม่เข้าสงสัยเลเซอร์ตัวนี้มันยังแรงไม่พอต้องเอาเลเซอร์รุ่นบิ๊กบึ้ม นี่แน่ นี่แน่ไม่เป็นไรเว้ยเฮ้ย ไหนดูสิ จะแน่สักแค่ไหนเชียว ดูหน้าไอ้คนขับสิเฮ้ยรู้จัก SUPERMAN ไหม ตอนนี้ SUPERMAN เป็นบ้าแล้วโอ้โหกูไม่น่าไปชนบอลลูนเลยเฮ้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 ยอย่าตกนะเว้ยอย่าตกนะเว้ย
โอ๊ยโทษทีไม่ตั้งใจ
นี่ยิงให้มันร่วงโอ้โหบอลลูนตกนะครับ เดี๋ยวดูนี่ผมจะทำอะไรให้ดูผมจะโยนมันไปขึ้นฟ้าใช่ไหมนี่อ้าวโยนผิดโทษทีโดนเจ๊เอาละเจ๊ขึ้นไปด้านบนนี่แล้วผมก็จะไปช่วยเจ๊แบบรวดเร็วทันการฮึบ แล้วก็ไปจับเจ๊ลงมาแล้วก็พาเจ๊ลงมาแบบ เบาที่สุดนี่ เจ๊ปลอดภัยแล้วไม่ต้องห่วงนี่แค่นี้เจ๊ก็รอดแล้วเจ๊ลุกขึ้นมาเร็วมาบอกทุกคนว่าเจ๊ไม่ได้เป็นไรอ้าวชิบหายเจ๊ตายเฮ้ยเซ็งเป็ด แล้วอีกอย่างนะพลังที่ผมมีอยู่นั้นรู้ไหมคืออะไรคืออินฟราเรดดูนี่ สายตาผมสามารถเห็นทะลุวัตถุทุกอย่างได้ดูสิเห็นไหม ดูรถ ผมสามารถเห็นได้ทุกอย่างทะลุได้ทุกที่ดูสิ เห็นไหม ผมจะเห็นเลยว่าใครนั่งอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง หรือแม้แต่คนแอบ ตอนที่ขับรถอยู่ผมก็สามารถเห็นได้ ออกมาจากรถนี่ไง
โอ้ยโอ้พี่จะทำอะไรผมโอ้จะบีบคอผมเลย
โอเค ผมจะบีบคอมันถ้ามันเป็นคนเร็ว
คอละ ผมไม่ได้คนเร็ว
คุณว่ามันเป็นคนเร็วหรือเปล่า
ไม่ผมไม่ได้เป็น
เอาละผมว่ามันเป็นคนเร็วผมจะโยนมันทิ้ง
ไม่ผมไม่ได้เป็นไม่
นี่แน่ แล้วก็พลังอีกอย่างของผมที่ผมยังไม่ได้บอกท่านผู้ชมนั่นก็คือผมสามารถปล่อยขี้ปากมหาปลัยได้ดูนี่ เอาไปซะฮ่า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 โคตรเจ๋งเลยใช่ไหมล่ะท่านผู้ชมก็ยังอยากได้เหมือนผมผมรู้ ฮึบแต่ผมขอตัวไปหาพวกนี้ก่อนแล้วก็พ่นขี้ปาก ฮ่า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 แล้วก็ตามด้วยเลเซอร์นี่แน่โอ้โหเลเซอร์ทำลายล้างโอ้กูเป็นฮีโร่หรือกูเป็นฆาตกรวะเนี่ยนี่เผาให้หมดเผาให้หมดเผาให้หมดบนโลกนี้เผาให้หมดเผาให้หมดมึงไม่ต้องถอยรถกลับแล้วกูจะฆ่ามึงให้หมดเลยนี่ฮ่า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  SUPERMAN ร่างบ้าช่วยโลกใบนี้ไว้ ตอนนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่ามีลูกค้าคนหนึ่งกำลังจะซื้อฮอทดอกแต่ตัวเองรออยู่งั้นเดี๋ยวผมจะทำการวิธีแก้ปัญหาให้กับเขาคือการให้เขานั้นได้กินอย่างรวดเร็วที่สุด อ่ะเอาละคุณ
โอ้ย
ผมจะพาให้คุณไปกินฮอทดอกที่อร่อยที่สุด
ไม่กิน กูไม่กิน
ก็คือฮอทดอกไงเนี่ยโลกเองล่ะ
โอ้ โหฆ่ากูทำไม
เอาละโอ้โหรถสปอร์ตสงสัยมีแต่คนรวยนะเนี่ยมาจอดตรงนี้จอดใกล้ๆกันให้หมดเลยใช่ไหมเดี๋ยวฉันจัดให้โอเค รวยนักเหรอหน่วยรักและชอบโชว์ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้มึงอดรวยแน่นี่เป่าแม่งให้หมดนี่ ฮะเป็นไงล่ะลดราคาหรูมึงไปซะไปให้หมดไปให้หมดต้องเจอลมต้องเจอลมหนาวนี่พัดให้หมดพัดให้หมดพัดให้หมดเรียบร้อยมึงกลับมาอีกที
รถกูหายไปไหนวะกูอุตส่าห์ยืมแม่มาได้
ระวังเจ๊มีคนอยู่ด้านหลังเดี๋ยวผมจะช่วยเจ๊ก่อน ออกไปเจ๊เดี๋ยวผมจะจัดการมันเองไอ้ตำรวจพวกนี้เนี่ยมันเป็นคนชั่วนี่แน่เฮ้อ เอาละตอนนี้ผมจะทำการสแกนว่าตรงนั้นมีกี่คนเฉลี่ยแล้วน่าจะมีประมาณสัก3โอเคผมจะไปหยิบเฮลิคอปเตอร์ตรงนั้นฮึบ มานี่นี่ฉันจะพาแกไปเองแล้วแกก็บินอยู่อย่างนี้แหละ <laughs> ดูสิดูผมสินี่ใช้ใบบัตเตอร์พัดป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 ัดพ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 ัดใช้บัตเตอร์พัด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  นี่มันคือเครื่องจักรสังหาร เครื่องจักรเฮลิคอปเตอร์โดย SUPERMAN ทำเอานะครับนะโอเคฉันจะวางแกลงดูซิว่าแกจะบินได้ไหมเฮ้ยมันยังบินได้เว้ยเฮ้ย เก่งอยู่เนี่ยไอ้พวกนี้ ดูซิมันจะบินรอดไหมเนี่ย ฉันจะปล่อยแกตรงนี้แหละไอ้บื้อดูซิพวกแกจะทำได้ไหม ฉันอยากดูความเจ๋งของแกว่าแกจะสามารถเอาตัวรอดในใต้สะพานได้หรือเปล่าโอเคฉันจะปล่อยแกละ อ้าวยังไงยังไงยังไงไปไม่เป็นไปไม่เป็นไปไม่เป็นโอ้
ช่วยเราด้วยไปได้ไปได้ตอนนี้เครื่องเรากำลังจะร่วงแล้วเราหาที่บินหนีออกไปไม่ได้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 
โอ้มันยังบินออกไปได้เว้ยเฮ้ยโอ้เก่งเว้ยงั้นไปอีกครั้งหนึ่ง
เอ๊ะไปเตี่ยมึงนี่ตะกี้กูก็จอกยากอยู่แล้ว
ครั้งนี้กูจะเอาให้มันเห็นกว่านี้คอยดูนี่นะ จะพาแกไปอ่ะฉันจะพาแกขึ้นอวกาศไปเลยดูซิว่าแกยังจะรอดอยู่หรือเปล่าโอเค โอเค โอเค โอเคจะพาแกขึ้นบนฟ้าดูซิแกยังจะรอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่า
โอ๊ยเอากูมาไหนวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวก่อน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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอเคโอเคโอเคตอนนี้กูอยู่ชั้นบรรยากาศโลกแล้วนายอยู่ตรงนี้แหละ นี่คือชั้นบรรยากาศของโลกที่ขึ้นไปก็เป็นอวกาศแล้วแหละนะโอเคฉันจะปล่อยนายตรงนี้แหละถือว่านายเป็นคนดีนะอ้าวกูปล่อยมึงตรงนี้ไม่ได้อีก
โอ้ยลำบากกูอีก
อ่ะเอาละฉันปล่อยกันแล้วดูซิแกจะรอดไหม เอาละตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่สวยที่สุดแล้วก็กับเฮลิคอปเตอร์บาบอตรงนี้เอาละนะก็ต้องจบเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวผมจะ เอามันออกจากเครื่องบินได้แล้วผมสงสารมัน สงสารมันจริงๆเอาละแกออกมาได้แล้วนี่ออกไป
ไอ้ ไม่กูไม่อยากไป
จะพาแกกลับบ้าน
อย่าปล่อยกูนะอย่าปล่อยกูเฮ้ยกูตกแล้ว
โดยที่แกไม่ต้องขับเฮลิคอปเตอร์โอเคไหมแต่ตอนนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปตรงไหนและดูเหมือนว่าพระอาทิตย์ทำไมมันมี2ดวงวะเนี่ยกูอยู่ดาวไหนวะเนี่ย <laughs> กูอยู่ดาวไหน
พระอาทิตย์อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โห อ้าว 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 กูทำบักหน้าหลุดมือชิบหาย โอ้โหกูต้องตามล่ามึงใหม่อีกโอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย dark zone dark zone dark zone โอ้โอ้โอ้ Dark Sea นะครับนะเป็นทะเลมืดนะครับโอ้โหตอนนี้ถ้าลงไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีแรงกดอากาศสูงมากเลยนะครับไหนผมลองลงไปดูดิ ย่า SUPERMAN ก็ต้องสำรวจโลกนะครับเผื่อเจอสัตว์ประหลาดอาร์มาเกดอนนะครับนะ อาดาคอนดอมก็ว่าไปนะครับนะย่าโอเคพอละแค่นี้แหละหน้าที่ของ SUPERMAN ทำได้แค่นี้ก็ดีแล้วฉันจะไม่อยากเล่นอีกต่อไปละฉันเบื่อโอเคเอาละถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe แล้วอยากให้ผมเล่นตัวอะไรใน mod GTA ก็ว่ามาด้วยผมทำได้แค่นี้แหละไปละ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ